แห้งมาแล้ว เอ้างมได้อีสานี่กะ ตองมันอย่าไปตองมันแบบนั้นเฮ้ยปลาคอบ่นะปลาดุกปลาดุกปลาดุกไง
ดุมดุมดุม ขึ้นมาเลยแม่นิว
เฮ็ดเพิ่นนี่ล่ะเอาแล้วสาวนี่ โอ้ได้ยางมาโลดเจ้านี่ชาวไฟไหม
กระเจกระเจ
จะซื้อเนอเลยนี่
ทำไม
แม่นบ่ ฮะ บ่แม่นข่อยว่า ปอดแหมหอย กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี หมดทุกคน วันนี้ก็ต่อจาก อี พี มื้อนั้นละทุกคนเลย ว่าสิไปหาว่าสิไปดูดปลาอีกมื้อนี้ก็ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะยังมีทันแห้งเดี๋ยวมื้อนี้ไปสานต่ออีกน่าจะแห้งมื้อนี้
สบายดีไปดูป่า
ไปดูดปลาอีก
เออ
บีแห้งจ้ะมื้อนะ
มื้อนั้นพอดีแห้ง
มื้อนี้กะแห้งบ่
เออรักแห้ง
ปะจ้ะแม่นจะแห้งแล้วปะนี้ตอนนี้ก็แปดโมงแล้ว
เขาใหญ่ไปแล้วเขาใหญ่
อ้าวปะนี้ก็ฮอดน้องปลาแล้วทุกคนเอ้ยแห้งแล้ว แห้งมาแล้ว อืม ชาวไฟไหม้ก็แล่นลงไปแล้วพู คือบ่เห็นปลาจักโตปะนี้ อืม ดูตั้งแต่จักโมงนี่คือแห้งละ โอ้ ดูตั้งแต่ห้าโมงทุกคนเลย แห้งแล้ว อย่ากลับเด้อปลาดุกเด้อชาวไฟไหม้เด้อ อ้าวก็บ่เห็นปลาจักโตปะนี้มีแต่ปลาน้อย โอ้อยู่ทางผู้บ่ หลายอยู่บ่ อันนี้บ่ อยู่ทางนี้ได้ทุกคนเลยว่า นี่ โอ้ ถือว่าหลายอยู่ โอ้ขี้ตมเลิกใช่ไหมนี่ปลาคอโดนขี้ตมแล้ว
ปลาดุกพัดในช่องโตที่เบ็ดช่องโตเท่านั้น
อืม โอ้กุ้งทุกคนเลยนะฮะกุ้งพลอย กุ้งน้อยทั้งหมดนะฮะ โอ้ เจอปลาธรรมชาติบ่นี่โอ้ปลาธรรมชาติตัวหลายเนาะ
ปลาเล้ง
ปลาดุกก็มีนะฮะ ปลาดุกก็มี เอาเลยหมอนี่เอาเลย โอ้ต้มหูมันรสปลาดุกนะ โอ้ย
เจ็บลูก
ปลาเพิ่นนะนิว
ลูกเอาเนี้ยซัก
โอ้ปลาดุกมีอยู่เลยเลย
ได้เลย
ปลาขาว แหน่เจ้าแพ่ไม้อย่าโดดได้เจ้าได้ บ่มีน้ำล้างเด้อ
อย่าโดด
บ่โดดบ่มีน้ำล้าง นี่ปลาคอหรอว่าลังปลาคอหรออันนี้นะนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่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 ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าโอ้ยเอาสวิงพุ่นตักเอาละ เออเอาหมอนี่ได้ละ มาทางหลัง เอาไปไว้
ไม่ได้
แต่ละคนเบิ่งเอานี่นา บ่ปลาน้อยหลายเลยเนาะ โอ้ปลาซิวนี่สุดยอดเลย
นี่ขออย่างไรโต
อืม
โตโตโต นี่นี่ป่ะ
เอางมได้อีสานนี่กะ เอาเอาไปไว้
โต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 
โอ้ปลาขอทั้งหมดบัดนี้ หลายขนาดบัดนี้ กระปูปะนะปูหน้า จ้องมันบัดนั้นเฮ้ยปลาขอบ่นะปลาดุกปลาดุกปลาดุกไง เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วปลาขอบ่นะ ปลาขอใหญ่บ่นะ โอ้โอ้ ใหญ่สุดในหนองมาจักปลาขอตัวนี้ โอ้ สำแขนทุกคนเลยเออเบิ่งคักเนาะ โอ้โห สำแขนตัวนี้แหละใหญ่กว่าหมู่
อันนี้คือปลาน้อยชุดในพาย
อืม โอ้ปลาซิวทุกคนเลยนะนี่ อู้หลายเลยนะนี่ อู้ปลาซิวโลลายกว่าหมู่โอ้ โอ้ เป็นแผ่นอยู่ทุกคนเอ้ยยังไงช้อนเอา
มันจะวิ่งมีบอก
นี่ล่ะ น้อย จับปลาเก่งนะรจนะ เช็ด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 ได้บ่ โอ้สองโต
แซงแซงให้ดื้อ
สองโตได้ไหน
แซง
อ่า นี่มันคือตัวอะไร นี่มันคือตัวอะไรทุกคน แม่นบ่ชอบให้ไหมนะฮะ
คือปลาในข้าว
จะชื่อเนเลอร์ จะชื่อเนเลอร์นี่
ทำไม
แม่นบ่
อืม
ฮะ บ่แม่นข่อยบอก ลูกเพื่อเจ้าน่ะ เอาแล้วบาดนี้
จบ
ข่อยบอกบ่ให้ลง โอ้
พี่เสน่ห์นะจบ
เอา เอาเชิญนี้เด้อป้าน้อยเด้อ มา มาถ้าเจ้าคานช้อนก็ค่อยช้อน โอ้ได้หลายเลยบ่มีและน้ำไหลทุกคนเลย โอ้หลายขนาดปลาซิวก็ ทิมมันก็มันตายทิมละลาได้น้ำแห้งแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเมื่อก่อน
เออสมัยจะบอกแถวร้านหล่น
ปลาพะโก ปลาดุกได้เลย
แถวร้านมันก็
เชอ ปลาดุกปลาดุก งมเนาะ งมเนาะเฟอร์มานเพื่อละมานเอ้า
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปนี่ปลาดุกปลาดุก
เคยเห็นบนอยู่นี่ อันปลาดุกปลาดุกปลาดุกอะไร
ปลาดุกนี่ปลาดุก
มันหิวมันบ่ย่านปลาดุกนะหมอเนี่ย
เจ็บแล้วก็กลายเป็นซื้อ
มันบ่เจ็บหมอหิวนะ
จับละ
น่าเชื่อ เออใหญ่เติบปลาดุก
ถ้าจับถึกมันปั๊บจับไปถึก
นั่นได้ปลาดุกหลายโตได้บัดนี้ผู้
ดูเยอะๆ
อืมเอาไปไปไป เผาเก็บเผามือได้
แถวละ
เฮ็ดเพิ่นนี่ล่ะเอาแล้วสาวนี่ โอ้ได้ยางมาโลดเจ้านี่ชาวไฟไหม
วันนี้ต้องกินค่ะ
กระเจกระเจ อยู่เด้อ
อืม
เห็นแต่ตาก็แมวโอ้โห
แต่ละคนป้าแต่ละคน
มาสตาแด้
บ่ได้ เช็ดมาเชื่อนี่ค่อยก็มือขี้ตมทั้งหมดนี่
เห็นตาก็ปากกับเมากับเมา
อ้าวห่าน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 ลิ้นแบบนี้เอาไว้เมื่อเมื่อแบบนี้เจ้านะ
กลาย เมื่อตาที่ตัวว่าตา
วันนี้ก็ขึ้นมาแล้วทุกคนเลยนี่ โอ้เสียดายแต่หอยทุกคนเลยยังเรามาเก็บเอาอีกนะนี่ หอยลายอะไรเดี๋ยวผู้ ปลาก็ถ้าเราเอาหมดได้พอขี้ตมมันลายก็ละ ผู้แต่ละคนก็ขนาดโลดนี่
เดี๋ยวมันค่อยนั่งกระเป๋ากัน มองนี้
โดยเฉพาะชาวแพร่ใหม่
ปิ่นปิ่นปิ่นโทรศัพท์ลง
อันตรายขนาดเช้านี่
ครับเดี๋ยวบอก
หอยซ้าย
อืมเชื่อหอยจ้ะนะ
น่ะ
ก็เต็มคู่เลยนี่โอ้หอยก็ได้หลายขนาดทุกคนเลยนะนี่
นิวโทรศัพท์
นี่ สามคู่ผู้หอยนะ
เอาลงทุบปุ่นเคิงอยู่เทิง
ถ้าจะเอานะได้เป็น
อืมเชื่อ
ทางชีนี่ยัน
ที่จะไปนี่โทรศัพท์นะ
ยี่เต็มอยู่ทุกคนเลย โอ้อันนั้นก็ปลานะ
รักแล้วรักแล้ว
อันนี้อันโก้อันนี้อันไอโก้นี่อันไอโก้
อืม เอาวันนี้ก็มาฮอตแทงแล้วนี่เบิ่งนกป่าเฮา นี่ ปลาเดี๋ยวลิ้นขี้ต้มบัดนี้ผู้
ปลาดุกอ่ะ
นี่
นี่หนึ่งบ่
คุณนะ
ได้แล้วเลยปลาดุก
โอ้ถือว่าได้หลายเลย
จะได้ได้บ้าง
อันนี้
มันเป็นชื่อได้
แหม่เบิ่งนู้นนาชอบไปไหมเอา
คู่เป็นตัวเดียวกันสองคู่
เออผู้หอยก็
โอ้โห
ว่าไปล้างแต่เช่พุ่นหอยนะ
โอ้ย
ไปล้างจึก
หอยนี่
นั่น
ไม่ได้ล้างมีไว้นะ
ปั่นไปได้
ถ้าเอาเมดนี่เต็มถังสีนี่ทุกคนเลย
ล้างเช่ มันได้นะเสื้อกระต้ากับยางบ้อนไล่พายก็ได้
อืม
เบิ่งละ
เอสเอสนี่กินร้อนมันพอมีเหนียว
แต่เพิ่ก็ขี้ค้านเก็บ นี่ อ๋ออันนี้ก็ของยอง
บ่ล้างเช่กันเก้าแล้วมีมีเชื่อนั้นเชื่อพอแล้วมี
โอ้
เชื่อก็ยังเชื่อ
อันนั้นก็ยาเธอบ่เห่าเนี่ยเสื้อมันคือเก้า
อันนี้ปลาแบบธรรมชาติส่วนหลายตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวผู้
ที่ไปล้างค่อยๆ
โอ้ยมันมี
ปลาเล้ง
หอย
พอได้ไง
ตัวนะ รจนาบ่เป๊ะ นั่นเลยความรู้สึกเดี๋ยวนี้
หนาว
หนาวหนาวเป็นบ่เจ้ากะ
เอานะ
ฮะ
อืม
โอ้นั่นเลยข่อยบอกว่าบ่เคยลงแล้วบ่เคยลง
ไป
จำแล้วบ่เคยลงเคยลงเนาะ โอ้ย เอาปั่นเรียบร้อยบัดนี้เอา แม่นเต็มถุงยางนี่ฮอนด้า
เชื่อบ้างเชื่อบ้างเชื่อบ้างก็จะนี่เอาไหม
<laughs> อืม ณตรงเชอกระชามหันยำมันเฮ เป็นอย่างนั้นบ่
จะได้ปลาดุกก็เอา
อ่ะก็เถอะใช่ไหม
เพราะคือมันหีค่ะ
เยอะ
อืมพอดีได้เต็มนะ อืม
อ่านะ
ปลาเข่งนี่ค่ะ
เพลงเพลงโต๊ะ เองไปเอา จุพ่อแม่ได้ละ น้ำนะ
เอาวันนี้ก็ทั้งปลาทั้งหอยทุกคนเลยทั้งปลาน้อย จน <laughs> จำได้เป็นกระสอบเอ้าเมื่อวันนี้เมื่อเฮ็ดกินอยู่เฮิรนพุ่นละ จะไปไหมมันเยอะเขาละเอามาฮอดเฮิรนแล้ววันนี้ เฮ็ดแนวเลิกกินฮอนด้าปิ้งเนาะ ปิ้งกินกับตำมะโทเนาะฮอนด้าเนาะ เอา เผาปลาแล้วนะ ปลาตัวเลอเฮาเยอะเฮาเฮ็ดกิน
แล้วก็ตำมาดูพอ
อืมไป เฮ้ยยักเองจะหมอยนะ เสือหอยก้อน
ใช่ อ่าตัวนี้บอก
หอยก็ขังไว้กินอันนี้
เอาตัวนี้พ่อบอก พ่อไปจบ
พอแล้ว ขังไว้ หอยนี่
เอาไปจอบแล้วตัวนี้อ่ะ ขนาดนี้
เพื่อนเลิกมาจอบนะฮะ
เด้
ฮึ
อ
เพิ่มดีเลยเดี๋ยวนี้ เอาปลาไว้เอาไว้มกตัวนี้นะทุกคนเลย เอาชิมกได้ไหมนี่ เอามกอันนี้เลย เอาหมก
โอ้
นี่เขาสิปิ้งกิน เอาบัดนี้สีมือ Honda ได้บัดนี้ได้ ปิ้ง ปิ้งกินกับตำมะโถทุกคนเลยนี่ ปิ้งสี่โต จะกินเจ้าคนเนาะ <laughs> จ้า อ่ะเออ อ่ะตัวนะ แซ่บแล้วอันนี้ อ่ะ ได้ยินไป
รถจะ
อ้าวแล้วเริ่มแมคโครน้อยนี่เฮ็ดไปแล้วนี่
ป่า
ฮะ
ใช่ป่า
ใส่ขี้ป่าโอ้
อืม
เจ้าจะเฮ็ดแนวเลิกกินตัวนี้
โอเค
แกงกินตัวนี้นะ มีแม่นหมก
อืม
อืม มีแต่ปลาขอปลาไปเลยทั้งหมดเด้ออันนี้ ปลาขอบ่ใหญ่ไปเลยทุกคนเลยถ้าปลาขอใหญ่นี่โอ้ย สุดยอดแล้ว
แกงเป็นตัว ที่ชมคิดลายก็ ดีร้ายนี่ ตำลิ้น ตำลิ้นมันเจอดีแบบมาดู กินเพชรฟัง
ป๊อดแหมหอยผู้ สุดยอดเลย ปิ้งปลาจะสุกแล้ววันนี้เฮ็ดเพิ่นวันนี้ล่ะ
ตามมาคิด
ตำมาคิดอย่าเฮ็ดเพิ่น
เอ๊ะตามมาโท
เดี๋ยวตำมาโทป๊อดสีมือจะไปใหม่แล้วโหยุงกระตุงคือเก่า โหคือยุงกระตุงอยู่นี่ผมก็ยุงกระตุงอยู่
เจ้าคนยังมาแห้ง
ผมยังไม่แห้ง
อืม
บ่อาบอีบ่น้ำนะ
อืม
นั่น อาบน้ำอยู่พุ่นแล้วบ่ได้ฮุกสบู่เลยมา ตำ สีมือชาวไฟไหม้ตำโถมันนี่เอ้า
เธอจะแรกอ่ะ
อืมแซ่บ
ใช้มือดีกว่า เราไม่มีดอก
มะนาว มะนาวก็บ่มีน้ำละหึ มะนาวก็บ่มีน้ำทุกคนเลย อืม
อืม
อืมเอาลงน้ำนี้เนาะ ไป
ซื้อได้
เสิร์ฟไปแล้วนี่ปลาเดะ โอ้ พอแล้ว
พอ อืม
อืม อืม
เด็ดปรุง
ปลาเดะปรุง
ลองชิมมั่ง ชิมมั่งเลย
อืมชิม ไปแล้ว นั่นแหละ เป็นอะไรล่ะ แซ่บอยู่บ่ แซ่บหรือบ่แซ่บบอกมาตรงๆฮะ เป็นอะไร
เอ๊ะ
เผ็ด แต่แซ่บอยู่เนาะ ตักได้ตักได้ฮอนด้าเยอะแล้วได้ เออเพิ่นเฮ็ดก็ คิดกายถ้วยซะเนาะ เออ ตำมาโท มาโทก็แข็งขนาดทุกคนเลย <laughs> เอากระปิดมาใหม่ๆ
นี่จะน่าจะไปซื้อกันเพื่อ
สุกแล้วบ่ล่ะสุกแล้วอ่ะเอาไปกินซะ
อืม
เนาะ ฮอนด้าจับนำ เจ้าจับแผลอยู่บ่หลายอันก็ได้
แล้วส่ง
ไป เอาไปเสิร์ฟกระโตกบัดนี้ โอ้โหปลาเขาก็ พร้อมเสิร์ฟนะจับได้ไหมเอาขี้ดินเขาเสิร์ฟกระโตกแล้วบัดนี้
ดินมาจะซื้อดิ
เอาไป เอาลงกินอยู่หลุมพุ่นละ เอามา
น้ำ อือ
อืม
อือ
เอามามาบัดนี้ทุกคนกินข้าวเดียวเด้อ ส่วน เอฟ ซี กินข้าวแล้วไหมล่ะ
นั่นคือข้าวกับไข่ปลา
กับไข่ปลาโธ่ ปิ้งปลาตำมะโถชุดอันนี้แหละทุกคนเอ้ย มามา ปลาแซ่บขนาดบ่ล่ะ อืม มาเลยฮอนด้า สุดยอด <laughs> ชุดอันนี้เลยเนาะ <laughs> ปิ้งปลาตำมะโถ รจนาหาย รจนาลิ้นได้จ้ะจ้า เออแล้วแม่นสาวจ้ะเนาะ น้าสาวรจนาจ้ะ
มาเลย
อืม อืมโอ้ พวกปัดป่านี่อยู่ทางนี้มันนี่ฮะ โอ้โห บ่แม่ไข่ตัวนี้ละเอ้ยบ่มีแม่ไข่ตัวนี้ อืม โอ้ยังฮ้อนอยู่
มี
โอ้นี่แบบนี้แซ่บ
แสดง
ไม่มีใคร
อืม ขออนุญาตคำใหญ่อีกทุกคนเลย มามๆนี่
กินผลไม้
มา มาเด้อมาเด้อ
โอ้ แซ่บใช่ปะตำโถกับปิ้งปลา
อืมอืม
มีเจียวพร้อมอี กินแต่ไข่มันหรอไหม
ป้า
อืมอืม
ปลานี่ปลา
อ๋อกินตะไคร้มันบ่เช้า อืม
น่ะตัวนั้นกับไข่มันแหละ
อืม
ดึงที่เขามา
อืม มามามา เข้ามากระได
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บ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 ละ จะมาเกาะ ตำโถ
นั่นเลยเพชรเวลาตำมาโทยนะ บีเพชรโอ้คันว่าเพชรเจ้าค่อยหายเจ้าเจ้า ค่อยเอามากินอ้อเจ้าเอาเฮาอี
เฮ้ยไปซื้อเดี๋ยวปลาแดง อีปลาแดงนะอีกแล้ว
รถจะนั่งงอกแล้ว
ปะโกเยอะมา
แม่นบ่ล่ะ
เนี่ย
เจ้าบีเฮยรถจะน่ากินปลานะบ่
ไปกินหลักงอ
รถจะน่าคืองอกจ้ะ
เยอะ
รถจะน่าหายแล้ว หมางไปเลยสาวนี่ฮะ บ่หมางไข่ก็บ่แม่น
ชิ้นปลาอันนี้
ชิ้นปลา
เล่นตรงนี้
กินแล้ว
เล่นตรงนี้
ปลาไปแล้ว
ไม่ใช่
มา มา อย่าอย่าอย่าก็เห็นมัน หาย เราใส่ไม้ที่ตี้บ่
ว่าไข่มาก เยอะไข่
น้อยรจนาก็สำนักหนึ่งอีได้ผู้ ปิ้งปลา รจนา ปิ้งจักโต สองโต <laughs> โอ้คนงามๆแบบนี้ก็งอนเป็นเนาะ มักขี้งอนเท่าใดรจนาได้ ปลาทางนี้ก็ผู้ปลาน้อยนี่ก็ว่าสิเฮ็ดปลาแดะเลยทุกคนเอ้ยนี่ แล้วก็อันนี้ก็เฮ็ดกวะ กวะตะแห้งไว้อันนี้ ส่วนปลาใหญ่กายนี้ก็ว่าสิหมกเอาอันนี้ สิกินหลายมื้ออยู่ดอกวันนี้ วันนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะดีได้ขึ้นป่าขึ้นเผยช่วงนี้ก็ทุกคนเลยมีแต่ลุยแถวบ้านนี่ละโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
นะบ๊ายบาย